สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ สวัสดีช่องโดมน้อยลำเพลิน Official สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงสุผู้สุคน แฟนคลับทางต่างแดนทางต่างประเทศนำ และก็แฟนคลับทางในประเทศเฮานำนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดครับ โควิด เพราะว่า งานร้องงานรำเฮาก็บ่ได้ไปพี่น้อง ทุกอย่างงานทุกอย่างก็แคนเซิลหมด บ่ได้ไปร้องไปรำนะครับ ต่างคนต่างกลับบ้าน กลับบ้านกลับช่องไผมัน ไปหางานหาการทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะครับ โดมน้อยก็ได้มีโอกาสกลับบ้านอยู่ครับ แต่ว่าก็อยู่ได้มื้อสองมื้อนะครับ ก็กลับมาคือเก่า กลับมาเพราะว่า ใจเรายังเป็นศิลปินอยู่ นะครับบ่ไปไสอยู่นี่แหละอยู่บ้านแพงนะครับ โดมน้อยมีงานอดิเรกก็คืองานเสริมก็คือ อาชีพ ตัดเสื้อผ้า นะครับ ตัดเสื้อผ้า ตัดเสื้อแจ็คเก็ต ตัดเสื้อพี่น้อง ตัดเสื้อผ้านะครับ ตัดเสื้อผ้า ตัดเสื้อ แจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทย เสื้อคลุม นะครับ ตามที่โดมน้อยถนัดนะครับ ถ้าคันบ่ถนัดเราสิบ่รับเลยเพราะว่ามัน เฮ็ดบ่งาม ครับบ่ถนัด เอางานที่เราถนัดเนาะพี่น้อง ครับ พี่น้อง โดมน้อยก็ แต่ละมื้อก็สิอยู่ในนี่แหละพี่น้องอยู่ในห้องนี้เลยในห้องอยู่ในบ้านนะครับ ก็คือจะเป็น นี่คือจะเป็น กิจวัตรนะครับ เป็นจักร จักรโค้งจักรเย็บ นะครับ แล้วก็มีโต๊ะรีดผ้าโต๊ะนั่นอยู่นี่ก็คือโดมน้อยสิอยู่นี่เลยนะครับโดมน้อยสิประจำการสิอยู่เรือนเลย นะครับสิบ่ไปไส ก็มีออเดอร์ลูกค้า สั่งแหน่บ่สั่งแหน่มีแหน่บ่มีแหน่เราก็สู้ไปพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะครับขายถูกบ่ได้ขายแพงเราตัดเองขายเองพี่น้อง นะครับกำไรบ่ได้หลายเดะพี่น้องสุดสิได้แต่ละตัว ก็ใช้เวลาอยู่ นะครับ ก็ลำบากนิดหนึ่งลำบากพี่น้องรายจ่ายเราก็หลายนะครับรายรับบ่มีมีแต่รายจ่ายจั่งซี้มันก็ค่อนข้างอยู่ยากลำบาก แต่ว่าก็สู้ไป บ่ย่อท้อนะครับบ่ท้อบ่ถอยสู้ไปเรื่อยๆจนกว่า มันสิดีขึ้น นะครับ สู้ไปพี่น้องสู้ไปครับสู้ไปเพราะว่า คือเป็น ใส่เสื้อตัวนี้แหละคือเป็นรัดๆจั่งใดบุ <laughs> นะครับคิดฮอดซุผู้ซุคนพี่น้องคิดฮอดแฟนคลับแฟนเพลง คิดฮอดแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยอยู่ครับ คิดฮอดแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยอยู่นะครับก็บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังพี่น้องเราก็อาชีพ เรามาด้านนี้ นะครับ เรามาด้านนี้ล่ะ ด้านเย็บผ้านะครับด้านเย็บผ้าเพราะว่างานที่เราถนัดบ่รู้ว่าเราสิไปเฮ็ดหยังฟ้าส่งให้เรามาเป็นนางฟ้าผู้เย็บเสื้อผ้าเพิ่นว่า ฟ้าส่งให้เรามาเป็นนางฟ้า เย็บเสื้อผ้าให้ผู้คนได้สวมใส่ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะนะครับ จั่งซี้แหละพี่น้องอยู่ไปครับอยู่ไปมีรายจ่ายรายหยังหลายก็สู้ไปพี่น้องนะครับก็ได้แต่รอมื้อว่า ได้แต่รอมื้อว่า มื้อใดเราสิดีขึ้น มื้อใดเราสิกลับมาคือเก่านะครับมื้อใดเราสิมาคือเก่าสิได้แสดงคอนเสิร์ตหรือว่าแสดงหมอลำของเราคือเก่ายังรอพี่น้องยังรอยังมีความหวังนะครับยังมีความหวังโควิด2รอบ3รอบรอบที่3หนักที่สุดพี่น้องหนักที่สุดถือว่าหนักที่สุดมากนะครับแต่ก็สู้ไปพี่น้องสู้ไปคือบ่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ เป็นเสื้อพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็สิอยู่แต่กับเสื้อผ้าพี่น้องนะครับตื่นเช้ามากวาดบ้านถูบ้านไหว้พระไหว้พระแล้วก็ให้อาหารหมาน้อย2ตัวนะครับพี่น้องจึงเฮ็ดงานได้นะครับเฮ็ดงานก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่เพราะว่าอากาศมันร้อนครับมันร้อนช่วงกลางวันกลางวันสิเฮ็ดบ่ได้เลยร้อนแรงครับเฮ็ดช่วงบ่ายๆก็ร้อนแต่ว่ากลางคืนสิสำบายแหน่จักหน่อยกลางคืนก็สิเฮ็ดดึกแหน่จักหน่อยนะครับแต่บ่สว่างปานใดดอกเพราะว่าร่างกายเรามันบ่คือเก่านะครับอยู่โควิดกินหลายพี่น้องกินหลายน่ะมันก็เลยอ้วน <laughs> มันก็เลยอ้วนนะครับพี่น้องครับคิดฮอดซุผู้ซุคนพี่น้องนี่นะครับเสื้อผ้าครับพี่น้องเสื้อผ้าแต่ละตัวพี่น้องโดมน้อยสิพาไปเบิ่งครับนี่พี่น้องเป็นเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผู้ไทยเด้อพี่น้องครับเป็นเสื้อทรงเก๋ไก๋ที่โดมน้อยดีไซน์ออกดีไซน์เป็นตัวของตัวของเป็นตัวของตัวเองนะครับอันนี้เป็นสบายครับแม่เพิ่นว่าขอสบายนำได้เด้อลูกเพิ่นว่าครับเราก็ตัดให้ครับสบายแถมไปนะครับอันนี้เป็นเสื้อผู้ไทยนะครับพี่น้องอยากได้ใส่ได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อสวยงามครับสวยงามอันนี้ก็จะเป็นผู้ไทยครับ XL นะครับที่โดมน้อยตัดเองกระดุมก็จะสวยนะครับนี่พี่น้องตัวนี้ก็เป็นผู้ไทยครับจะส่งแม่ทั้งเมืองพ้นครับนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ผู้ไทยส่งน้องชายทั้งมุกดาหารพี่น้องใส่วันเกิดพะนะครับนี่คือเสือนะครับพี่น้องอันนี้ส่งน้องชายทั้งสารคามพี่น้องผู้ไทย2ตัวนะครับรอกระดุมพี่น้องรอกระดุมนะครับเสือกักหน่อยเขาก็ตัดได้พี่น้องนะครับเสือกักหน่อยเขาก็ตัดนี่เลยนะครับนี่พี่น้องเสื้อคลุมอันนี้สิส่งคุณแม่ครับส่งคุณแม่ทั้งกทมอันนี้เป็นเสื้อคลุมที่โดมน้อยตัดเองนะครับนี่ครับที่โดมน้อยตัดเองไม่แพงนะครับพร้อมส่ง250 บาทนะครับ250 บาท นะครับถ้าพูดถูกใจก็ไปเลย220 บาทนะครับเสื้อคลุมสวยงาม นะครับ250 220นะครับอันนี้250 บาทครับเสื้อคลุม นะครับนี่เลยพี่น้องมีหลากหลายสีหลายสไตล์ถ้าเป็นแจ็คเก็ตก็จะเป็นแบบนี้ครับ แจ็คเก็ตนะพี่น้องเนาะ นะครับ แจ็คเก็ตตัวนี้ นะครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ550 บาท550 บาท550ฟังบ่ผิดพี่น้องผ้าไทย นะครับ ผ้าฝ้ายพิมพ์ลาย มาร์คโคนพร้อมด้วยพี่น้อง ย้อมครามสวยงามนะครับตัดเย็บโดยโดมน้อยเองนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องตัวนี้ก็มีครับพี่น้องแบบ นะครับพอดีไซน์ออกมาให้มันสวยงาม ครับสวยงามนะครับนี่พี่น้อง นะครับมีทุกไซส์เราทำได้นะครับพี่น้องอันนี้เกิดเป็นเสื้อคลุมครับ เสื้อคลุม นี่พี่น้องสวยงาม นะครับสวยงามอีหลีอันนี้จะเป็นเสื้อครับโดมน้อยก็ดีไซน์ออกมาอีกแบบหนึ่ง นะครับสีน้ำตาลพี่น้อง สวยงามมากนะครับสวยงามอีหลีพี่น้องนะครับสวยงาม ครับพี่น้อง คันผู้ใดต้องการสั่งเลยพี่น้องเด้อนะครับต้องการ แฟนเพลงแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศนะครับอยากให้สั่งให้เสื้อให้พ่อให้แม่นะครับให้พี่ให้น้องก็สั่งได้ทาง Facebook นะครับทาง Facebook ของโดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง สั่งได้นะพี่น้อง Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ช่อง YouTube ครับพี่น้องโดมน้อยผ้าไทยโดมน้อยผ้าไทย นะครับกดติดตามกดนั่นให้โดมน้อยเด้อพี่น้องเด้อมีอีกช่องหนึ่งก็คือโดมน้อยลำเพลิน Official มี2ช่องพี่น้องครับ แม่นครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามให้กำลังแรงใจ นะครับ ฝากติดตามให้กำลังแรงใจให้กำลัง แรงใจแรงเชียร์ของโดมน้อย เพชรบ้านแพง นะครับ เพราะว่าเฮาก็สิสู้เฮาสิสู้แล้วก็สิข้ามวิกฤต โตนี้ไปนำกัน นะครับ เฮาสิข้ามวิกฤตตัวนี้ไปนำกันนะครับพี่น้องครับจั่งใดก็ขอบคุณความฮักความแพงขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงสุผู้สุคนขอบคุณความฮักความแพงหลายๆคนที่อุดหนุนเสื้อผ้าของแม่โดมน้อยนะครับ โดมน้อยผ้าไทยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เป็นแค่ร้านเล็กๆแล้วก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับมันบ่มีอาชีพใดที่เฮาสิไป เฮ็ดได้นอกจากหยิบผ้าและตัดผ้า นะครับมื้อหนึ่งขายได้โตสองโต บางมื้อบ่ได้เลย นะครับเฮาก็อยู่ได้เพราะว่ามันมีความสุขกับการที่ได้เฮ็ด มีความสุขกับการที่ได้ทำเสื้อผ้า ตัดเย็บออกมาดูสวยไม่สวยแก้ไขปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง แนวคิดของตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเรียนรู้หลายๆอย่างครับกำลังเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง มีผ้าถุงนำครับพี่น้อง ผ้าถุงตัวนี้นะครับ ผ้าถุงนี้สวยมากนะครับ ผ้าเนื้อดี ผ้าย้อมคราม ผ้านิ่ม ผ้าใส่สบาย สบายมากพี่น้อง สบายอีหลีพี่น้อง คัก สีสวยด้วยผ้าถุงนะครับ ผ้าถุงสีสวยด้วยนะครับ พัดลมตัวนี้ไม่ขายนะครับ พัดลมหล้า <laughs> กันความร้อนนะครับ ครับพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ อย่าลืมความขอบคุณนะครับ ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงสุผู้สุคนที่อุดหนุนและเมตตาโดมน้อยนะครับ ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้นะพี่น้อง ทาง Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube โดมน้อยผ้าไทยนะครับ ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนและติดตามที่เป็นกำลังใจให้ สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงโควิดอย่าถิ่มอย่าป๋ากันนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปนะครับ เราทุกคนก็จะมีความสุข คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามมา ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆ คุณพระคุ้มครองนะครับพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนรักษาสุขภาพ สาธุ สาธุครับ